นมัตถุรัตนตยัสสะ ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอถวายความเคารพพระเถรานุเถระและสหธรรมิกทุกรูป ขอเจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย บัดนี้จะได้กล่าวสัมโมทนียกถา เพื่ออนุโมทนากับการบำเพ็ญบุญกุศล ของท่านสาธุชนทั้งหลาย เรื่อง หงส์ไม่เข้าฝูงกับอีกา อินทรีไม่เข้าฝูงกับอีแร้ง ญาติโยมนั่งฟัง ตาม สบายในอิริยาบถ คำสอนของพระพุทธองค์ในพระสูตรบทหนึ่ง วันหนึ่ง มีผู้ทูลถามพระพุทธเจ้าว่า ทำไมพระสงฆ์จึงรวมกันเป็นกลุ่มๆ พระพุทธเจ้ามีพระดำรัสตอบว่า สัตว์ทั้งหลายลงกันด้วยธาตุ สัตว์ในที่นี้หมายถึงสังคมของสิ่งมีชีวิต ผู้ชอบปัญญา อยู่กับพระสารีบุตร ผู้ชอบมีฤทธิ์ อยู่กับพระโมคคัลลานะ ผู้ชอบศีล อยู่กับพระอุบาลี ผู้ชอบปลีกวิเวก อยู่กับพระมหากัสสปะ ผู้ชอบธรรมอันหยาบอยู่กับพระเทวทัต สัตว์ทั้งหลายลงกันด้วยธาตุ ธาตุที่เสมอกันจะอยู่รวมกัน ธาตุในที่นี้หมายถึงคุณภาพของจิต อันเกิดจากปรุงแต่งด้วยศีลสมาธิปัญญา วิมุตติธรรม นกชนิดเดียวกันจะอยู่ในฝูงเดียวกัน คนที่เคยมีบุพกรรมร่วมกัน จะถูกดึงดูดเข้ามาอยู่ใกล้กัน เราอยู่ในโลกของพลังงาน ทุกสิ่งทุกอย่าง แม้แต่วัตถุที่เป็นของแข็ง ดูเหมือนสงบนิ่ง แต่แท้จริงแล้ว มันกำลังสั่นสะเทือนอยู่ตลอดเวลา หากส่องเข้าไปดูในระดับอะตอม นักวิทยาศาสตร์ได้พบความจริงข้อนี้ แล้วประกาศออกมาเป็นทฤษฎีควอนตัมฟิสิกส์ ซึ่งความจริงนั้น พระพุทธเจ้าทรงค้นพบเรื่องนี้ มาเกือบ 2,600 ปีแล้ว และตรัสไว้ผ่านทางหลักธรรมคำสอน ด้วยพุทธพจน์ที่ว่า ทุกสรรพสิ่งไม่เที่ยงคืออนิจจัง ต้องเปลี่ยนแปลงคือทุกขัง และไม่มีตัวตนคืออนัตตา สามสภาวะนี้เรียกรวมกันว่ากฎไตรลักษณ์ กฎข้อนี้ในบางส่วน นักจิตวิทยาก็ค้นพบ เขาจึงกล่าวว่าจิต เป็นพลังงานชนิดหนึ่ง พลังงานจะอยู่ในรูปของคลื่นความถี่ ที่สั่นสะเทือนอยู่ตลอด ซึ่งมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่รับรู้และใช้ประโยชน์จากมันได้ เช่น คลื่นโทรศัพท์ คลื่นวิทยุ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เป็นต้น ชีวิตทางกายภาพของมนุษย์ประกอบด้วยส่วนต่างๆอยู่สองส่วนคือ 1. ส่วนที่เป็นกายภาพ สามารถสัมผัสจับต้องได้ มองเห็นได้ เรียกว่ากายเนื้อ ภาษาธรรมะเรียกว่ารูป 2. ส่วนที่เป็นพลังงาน สัมผัสถูกต้องไม่ได้ เรียกว่ากายใน เป็นพลังงานเรืองแสง มองด้วยตาเปล่าไม่เห็น กายใน ดังกล่าวนี้ จะแทรกอยู่ในกายเนื้อ คนโบราณเรียกว่ากายทิพย์ ทางธรรมะเรียกว่านาม ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงอธิบายละเอียดลึกซึ้งลงไปอีกว่า นามนั้นประกอบด้วยความรู้สึกคือเวทนา ความจำคือสัญญา ความคิดคือสังขาร การรับรู้คือวิญญาณ ข้อดีของสัจธรรมก็คือ เป็นกฎของธรรมชาติที่ให้ผลเป็นจริง อยู่เหนือกาลเวลา และนำมาปรับใช้ได้กับทุกยุคทุกสมัย เคยสงสัยไหมว่า ทำไม ในชีวิตประจำวัน เราต้องมาพบ มาทำงานร่วมกับคนคนนี้ ซึ่งอาจเป็นเจ้านาย ลูกน้อง แฟน คู่แค้น เพื่อนร่วมงาน หรือใครก็ตาม ทั้งที่เราก็ไม่ได้ชอบหน้าเขาสักเท่าไหร่ นั่นก็เพราะเรายังมีกายภายใน ที่เป็นพลังงานสั่นสะเทือนอยู่ในระดับเดียวกับเขา คนที่มีระดับพลังงานเดียวกัน จะถูกดึงดูดเข้ามาหากัน เหมือนนกที่มีสายพันธุ์เดียวกัน ก็จะอยู่ในฝูงเดียวกัน บินไปไหน พวกมันก็ไปด้วยกัน บินกันไปเป็นฝูง เราจะไม่เคยเห็นอีกาบินร่วมไปกับหงส์ หรืออีแร้งบินไปกับนกอินทรี นั่นเพราะนกชนิดเดียวกัน มันจะอยู่ในฝูงเดียวกันเท่านั้น ฉะนั้น ตราบใดที่พลังงานในตัวเรา ยังไม่เปลี่ยนระดับความถี่ที่สั่นสะเทือน เราก็จะต้องพบเจอบุคคลเหล่านี้อยู่ร่ำไป และวิธีการสลัดตนให้หลุดพ้น จากคนที่เราไม่ชอบนั้น ไม่ใช่การนินทา และก็ไม่ใช่การพยายามเปลี่ยนคนอื่น แต่เราจะต้องเปลี่ยนตัวเองจากภายใน คือระดับพลังงาน ต้องยกมันให้อยู่ในระดับที่สูงขึ้นไป เหนือกว่าพลังงานของคนที่เราไม่ชอบ โดยเริ่มต้นจากความอยากเปลี่ยนแปลง ไปในทางที่ดี ความรู้สึก ถ้าเราหมั่นตรวจสอบความรู้สึก รู้จักฝึกควบคุมอารมณ์ตัวเอง ให้เป็นคนที่รู้สึกดีได้มากที่สุด ยิ้มแย้มแจ่มใส จิตใจเมตตา ไม่จับกลุ่มนินทา เลิกเสพข่าวร้าย มีความสำนึกรู้คุณต่อทุกสรรพสิ่ง ปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิ รักษาศีล ออกกำลังกายอยู่เสมอ ในที่สุด เมื่อระดับพลังงานสูงพอ เราก็จะไม่มีทางพบเจอคนเหล่านั้นอีกเลย แต่จะเปลี่ยนไปเจอคนที่มีระดับพลังงานเดียวกันกับเรา ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ นักจิตวิทยาสมัยใหม่บอกว่า เกิดขึ้นเพราะพลังจิตใต้สำนึก ปลดปล่อยพลังงานสั่นสะเทือนออกไปโดยอัตโนมัติอยู่ตลอดเวลา แบบที่เราเองก็ไม่รู้ตัว พวกเขาเรียกมันว่า กฎแห่งแรงดึงดูด ดังนั้นหากอยากเปลี่ยนโลก ต้องเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อน โดยเริ่มต้นจากความอยากเปลี่ยนแปลง ความรู้และความรู้สึก แล้วโลกรอบข้างเราก็จะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง สมดังคำสอนเปลี่ยนโลกที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า สัพพปาปัสสะอักขระนัง การไม่ทำบาปทั้งปวง กุศลสูปสัมปทา การทำกุศลให้ถึงพร้อม สจิตตปริโยทปนัง การชำระจิตของตนให้ผ่องใส เอตังพุทธานาสาสนัง ธรรมสามอย่างนี้ คือคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย พระไตรปิฎกเล่ม 25 ทาน บอกระดับความมีใจอบอ้อมอารี ศีล บอกพฤติกรรม กิริยาวาจาท่าทางที่แสดงออก สมาธิ บอกระดับความสุขสงบเย็น ปัญญา บอกระดับความรู้ ความเข้าใจต่อโลกและสรรพสิ่ง คนที่เสมอกันจะถูกดึงดูดเข้ามาอยู่ใกล้กันนั้นฉันใด นักศึกษาทั้งพระเณรแม่ชีและฆราวาส ต่างก็มีธาตุคือคุณภาพของจิตที่เป็นกุศลเสมอกัน จึงได้มาศึกษาพระอภิธรรมที่มูลนิธิแนบนี้ด้วยกัน และท่านสาธุชนต่างก็มีธาตุคือคุณภาพของจิตที่เป็นกุศลเสมอกัน จึงได้มาทำบุญที่มูลนิธิแนบนี้ด้วยกัน เปรียบเสมือนหงส์ย่อมบินร่วมไปกับหงส์ นกอินทรีย่อมบินร่วมไปกับนกอินทรีก็ฉันนั้น ขอให้ความสวัสดิมงคล คือด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง ขอความสวัสดิมงคลทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อ ให้มีดวงตาเห็นธรรม หลุดพ้นจากสังสารวัฏกันทุกท่านด้วยเทอญ ขอเชิญกรวดน้ำและรับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนารโสยะถา มะณิโชติรโสยะถา
สัพพีติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสสะนิจจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง พลัง
ปฏิสังขายโยนิโส
ปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เนวะทวายานะมัทายานะมันตนายานะวิภูสนายา ยาวาเทวาอิมาสกายาสถิติยายาปนายาวิหิงสุปรติยาพรหมจริยานุหายา อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนะอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนวัชตาจะภาสุวิหารโรจาติ
กับผมขอโอกาสคณะสงฆ์สละอาหารให้แก่ญาติโยมนะครับ มีท่านใดจะพิจารณาอาหารเพิ่มหรือเปล่าครับ เสสาโภชนังวิสัชเชมิยถาสุขังปริภุญชะถะ อาตมาภาพขอเป็นตัวแทนคณะสงฆ์สละอาหารที่เหลือจากพระภิกษุสงฆ์ ที่ได้พิจารณาแล้วนั้นให้แก่ญาติโยมทั้งหลาย ขอให้ญาติโยมทั้งหลายจงรับประทานตามความสบาย โดยปราศจากโรคภัยอันตรายทั้งหลายเทอญขอเจริญพร